หาว่าเป็นบ่ได้ซ้ำนะนี่
แม่แล้วผมจะไปนี่นี่คุยบ่เนอะที่ไทยบ่แม่นบ่นี่
บ่
<laughs> ดูตัวนี้หน่อย นี่พี่น้องนี่ ปูหน้านี่มัน อันนี้อาจจะโอ้โหมันไข่มันมันอย่างงี้ครับ ออกมานะครับ เออออกมาแล้ว เออ <laughs> นี่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูครับนี่เขี่ยเขี่ยไปแล้ว เคยกินบ่ มาแล้วครับพอตำได้ที่ยายก็จะ ใส่น้ำสะอาดเข้าไป โอ้ดูครับ โอ้ยใครดูตอนสามสี่ทุ่มใครอยากกินอาหารแบบนี้นะ สวัสดีครับครัวลุงเด่นนะครับเมื่อกี้ ขับรถผ่านมาเห็นลุงแกขุดอะไรสักอย่างกันนะ <laughs> นะเขากำลังขุดอยู่ เขาอาจจะกลัวผมหรือเปล่า ขุดอย่างครับ ขุดอีปูอ๋อ ขอดูหน่อยเขาขุดปูครับ ไปดูหน่อย ก็นึกว่าเห็นมีเห็นมีซ่อมแบบยาวๆอ่ะเหมือนเอาไปแทงอะไรสักอย่างไงนะ อุ้ยเป็นคิปเปอร์ ตามไปดู ย้ายไปกับขุดปูกันครับนะ ปูเนาะนี่ถ้าจะมันนี่เนาะ
มันอยู่
อ๋อเราต้องต้องใช้ซ่อมนะหมอครับนี่
เออจะขอเกาะ
ไหนไหนอ๋อเป็นจังซี่เหรอ
ข้านจก ยูทูบเบอร์
อยู่บ้านไหนครับนี่
ราชิลี
อ๋อ ผมอยู่บ้านหนองหวายนี่แหละ ว่าเขียงไอเสียมหน่อยเนาะ นึกว่าคุดไหนไหนอ๋อนี่เป็นเอา
เออ
ไหนเบิ่งก่อนเด้อ
เบิ่งเลย
นี่ ถ้าเจอปูแล้วก็ เอานี่ดึงขึ้นมาเลยครับเนาะ
แมน
<laughs> ไอ้พวกข้าพูดอะไรให้ไทยนะครับนี่
เห็นจอดรถขึ้นว่าอยู่ยูทูบเบอร์วะแล้ว <laughs>
<laughs>
หาว่าเป็นบ่ได้ซ้ำนะนี่
แม่แล้วผมจะไปนี่นี่คุยบ่เนอะที่ไทยบ่แม่นบ่นี่
บ่
<laughs> เอาไปขายนะบ่ครับหรือว่ากินอย่างเดียว
กินก็ได้ขายก็มีคนมาซื้อขาย
ขายขายตัวจักบาท
เป็นโล
โอ้โถกว่าจะได้โลนึงเนาะโลเท่าไหร่ล่ะครับ
โลห้าสิบบาท
อ๋อดีเลยล่ะ
อืม
ครับไหนพ่อเราบอกครับนะ
นั่น
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไหนนะกล้อง โอ้มันอยู่ลึกเนาะ เห็นหลังมันเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาเอาถ่ายเอา
ไหนอยู่ไหนล่ะ
ถ่ายยูทูบเบอร์เอา
อ๋ออยู่ไหนเนาะ แสงผมบังแสงมันนะฮะอ๋อ เห็นไหมอ่ะปัญญาออกมาเลย โอ้เห็นชัดๆเลยเนาะ เดี๋ยวผมบังแสงมันให้นั่นแหละ ออกมานะครับ เห็นออกมาแล้ว
เนี่ย
เออ <laughs> ไหน มันเกิดจะจับอันนี้ออกมาเลยเนาะ
เออ
อ๋อมันเกิด
มันก็ขับมันก็สุดจังหวะมันมันกันจะค่อยเข้า
อืม เพราะโถ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นได้มาตัวเมื่อกี้คือมันจะมันมันเต็มท้องเลยครับ ปูนี่มันก็จะสะสมพลังงานไว้เนาะ
เออแม่นแม่นฝนตกขนาดใดก็บ่ถึงหน้ามันบ่ออกนั่น
นี่เนาะนี่ครับ ได้หอดโลหรือยังครับนี่
โอ้หอดแล้ว
อืม
อ้าวไทยนี่นี่น้ำ
เบิ่งโอ้
ทำเป็นช่วง
ลาปูอย่างเดียวบ่ครับนี่ลาอย่างอื่นมันบ่สิได้ไปไทย
ก็ทำเป็นช่วงขึ้นดอยหาหางตุ้นนี่จะหัวแล้ว
อืม ตุนกับหาบ่ครับ
นี่แต่ว่ามันมัน
โอ้
มาว่าหันเด้นี่บ่ถึง
ครับ
ก้อนหารถตู้ที่มาหน่อยนึง
อืม ก็น่ารถตู้ใช่ไหม <laughs> หน่อยหนึ่ง <laughs> เห็นสติกเกอร์ยูทูบบ่ เปล่า
บ่แต่จังซี่ก็ฮู้แล้ว
เอา
กันถือกล่องสิว่าว่า
เอา
มันเคยเบิ่งน้ำโทรศัพท์ดูนะ
เอา
คิดว่าต้อง ต้องถ่ายอะไรกัน
นี่มามาน้ำพูดบ่ครับ มาน้ำกัน
เออมาคนละเทีย
อ๋อ อ่ะเราลองอีกสักสักอันหนึ่งนะมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะไหนๆก่อนจะขุดเบอร์ชี้ให้ชัดๆให้ดูหน่อยว่ามันเป็นไหนรูมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย คนบอกหาบ่เป็น
เออคนหามาเป็นก็ไป
เอากันนั่นบ่แมนแมนบ่แมนบ่ครับอ่ะ
แม่นอยู่
ไหนไหนเบิ่งนะ
แต่ว่าอันนี้มันจะ
มันอยู่ตรงไหน
มันจะเป็นเก่า ส่วนมากมันกระตูอันนี้
ผมเคยดูในคลิปเขาเอาขุดกบไหม
เออมือมือว่านี่ก็ได้มาแทบทุกมือ
อ๋อกบนะครับ
ก็ก็มาขุดหนีได้ได้เก้าตัวหัวนะกบ
ปะโท ถ้าพ่อกบบอกไงไหนไหนนะเรียกความความสิขุดบอกกันนะครับมันเบิ่งยังไงครับนี่
นี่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 
ไหนเบิ่งยังไงล่ะมัน
นี่คือหูทางหูมัน
ไหนนี่นะ
แมนนี่
เออ อันนี้บอกฮูมันบอกครับนี่ตันตันนี่นะ
แมน แมน
อ่ะ เอออีกทีแล้วเออนี่มันมีมันมี เออเจอแล้วนะฮะเออ
นี่
อืมจะเป็นรูอย่างนี้เนาะเออ เออเก่งนะ
ขันไปหาขันช่วงขึ้นดอยหาหางตุ้นนี่
ครับช่วงนี้ช่วงนี้มาแมนบอกครับหน้าหนาวนี่มาแมนบอก
เอออันนี้ตื่นน้อยอยู่
อ๋อถ้าตื้นก็ไม่ต้องใช้ไอ้นั่นเนาะ
บ่
เสียงกันน้อยๆพอดีเสียงแบบน่าฮักน่าฮักเนาะ
ส่วนมาก คันเป็นบ่แม่นฝนตกนี่ บ่หาแต่ เหล็ก เสียมนี่คือมันสิแล่นขึ้นเลย
อ๋อเวลามัน โอ้มันจะมันจะ มันจะวิ่งออกมาเลยเหรอฮะมันจะแล่นออกมาขึ้นมาเลยเนาะ
เออ
มันย่านบ่ครับ
บ่ฮู้คือกัน มันสิไตออกมามานั่งแกะบ่อยู่พี่บ่บ่บ่เคย
อ๋อนี่ โอ้ได้มาแล้ว อืมมันเนี่ยครับนะปูแล้วนี่
เออมัน
ถ้าพอจะเอาไปเฮ็ดอย่างกินแล้วครับทุกเดียว มกอ้อมอ้อม
ก็แล้วแต่สมัครเป็นผู้หาแท้สิบ่ค่อยกินเพราะว่าเฮาจับอยู่ทุกมื้อสิบ่กินบ่ได้
แกง อ๋อ ขายบ่
ขายผู้ ปั่นโดยคนเฒ่าคนแก่ไปกินไปตามนั้นแล้ว
อ่า เอาเช็ดเช็ดจังหน่อย ก็ดีละแต่มันต้องเก่งเนาะ
เออต้อง คำว่าท่านกระซับหมด
เอางั้นเอองั้นจะตาย จะท่านคูใส่มันเนาะ อ๋อ
คำว่าท่านมันก็ มีโอกาสรับหลาย
ไปพ่อพักสีเชียดก็เอาพักสีเชียดอีกเนาะ
ถ้ามาจะบ่ให้เก็บมันมัน พอท่านใจมันได้ว่ามันได้เท่าละหน่อย
เอา <laughs> เอาอีปูดีกว่าเนาะ
เออหาอยู่ดีกว่า
บ้านพ่อหลวงดุนมันว่าเขานี่ดอยชิลีนี่
หลวงหลวงวัด
อ๋อพ่อหลวงดุนนั่นบ้านไหนก็
บ้านปงบน
ปงบนอ่ะ เออลองดูครับ
นี่ตัวหูมัน
อืม
นี่จังสี่กับแมนแล้วนะ
ครับ อืม
มันคือมันต้องเฮามาสู่มือเฮาก็ต้องหูจักบ่แม่นว่ามาเฮาก็มา
ไม่ใช่อยู่ดีมันจะมาขุดเราจะพ่อเนาะหรือว่าถ้าขุดไม่เป็นก็ไปไปฟันใส่มันอีก
บ่ เออ
ตายอีก เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูตัวเมื่อกี้มันมันมันไข่นะครับไหนล่ะแต่มันตายนะเขาเลยไม่เอา
ตายอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูหน่อยนะ ดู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 ตัวนี้หน่อย นี่พี่น้องนี่ ปูหน้านี่มัน อันนี้อาจจะโอ้โหมันไข่มันมันอย่างนี้ครับ เอาไปดองแล้วไปใส่ตับมะฮุงเนาะ
แม่น
นี่ฮะ เขาจะเขาจะมีไข่ไข่เยอะมากแต่ตรงนี้มันโดน โดนโดนเสียมไป ครับปูนาแท้ครับดูดู เขาสะสมพลังงานไว้นี่ครับโดยไม่ต้องกินอะไรก็ได้อยู่ในหน้าแล้ง จนกว่าจะรอฤดูฝนมาตอนเดือน พฤษภาเนี่ยนะครับถึงจะออกมาอีกทีหนึ่งแล้วเขา แต่เขาก็ฉลาดนะเขาอยู่ลึกเวลารถไถมา รถไถมาไถนี่ก็จะไม่โดนตัวเขานะครับเพราะไม่ได้ไถลึกขนาดนี้ เออก็เป็น นี่แหละปูนา อันนี้ไว้นี่เดี๋ยวหนูมากินนะเนี่ย เออเขาทาจะได้ละ <laughs> แต่มันต้องเก่งอย่างนี้นะ แล้วมีอุปกรณ์ในการเอามา ดึงมันขึ้นมา อืม อืมโดนละ พอเจอก็จะ แทงซ้ายแทงขวาให้รูมันใหญ่ขึ้น ถ้ามันไม่ออกมาก็ใช้อุปกรณ์ครับทีนี้
อุปกรณ์
นี่ ดึงออกมา เอาแป๊บเดียวเองเนี่ยเนาะ เดี๋ยว แน่มันก็จะเกาะนี่ขึ้นมาเลยอ่า สุดยอดครับ ออกแบบมันพอดีพอดีเลยเนาะอันนั้นเนาะ ผู้ใดผู้ใดเห็นไหนครับนี่ตรงนี้
คือเฮ็ดเอา
อ่า
คือแต่ก่อนไปอยู่มาไปอยู่ปากน้ำมุนประการเนี่ย
ครับ
เห็นเขาไปจับปูไอ้ปูเนื้อน่ะในทะเลน่ะนะ
อ่าอ่า ครับครับ
เขาใส่อันเดียวของสี่แหละ
อ่า
แต่เฮ็ดแบบเดียวกัน
ครับ อ่า
ตอนนี้เขามาดัดแปลงปูบ้านเขา มันก็ได้นะ
เขาเอาไปแกงเอาไปเห็นอย่างดีเนาะคนเฒ่าคนแก่เอาไปเห็นอย่างกินปิ้งนี่ป่ะครับ
ทำไมเขาเจ้าสิไปตำปนให้คนที่สารบ้านเขา
อ๋อ เออตำปนปูอ้าขายบ่นะอ้าขายก็ซื้อเอาอยู่เด้ นั่นนะ นั่นอ่าเนี่ยซื้อเอานี่แหละเท่าไหร่ดี จักจักถึงถึงโลบ่
ถึง
ร้อยหนึ่งเนาะ
ฮะเอาเลย
อ่าร้อยหนึ่งขายเลย
มันมันมีถุงใส่ได้มีถุงน้ำมันน้ำมันล่ะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาถุงในรถอ่ะขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวไปหาถุงมาก่อนเด้อ เดี๋ยวผมจะไปให้ยายทานปน ซุปปนให้กินไปแรงนี่แหละ
เออว่าว่า
ปนปู
เห็นเห็น เห็นขี่รถมานี่คนก็ถามว่าไปขุดใสคือว่าอยู่บ้านทุ่งกอ
ครับ
ตีนบ้านทุ่งกอคือคือหม่องนี้
อ่าแต่คนอื่นมาก็ไม่เจอหรอก <laughs> ไม่ได้คุดง่ายๆนะ
มันได้กินยาก
<laughs> อ่า ไหนเนาะคุยหูมันอยู่จังไหนแต่มัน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 เต็มท้องครับเดี๋ยวไปขึ้นจะทัน แกงปูหรือป่นปูไว้ละมันมันเนาะมันไข่เนาะ
เออหากินยาก
อืมนี่
ปูน้ำบานเฮามันก็มีอยู่แต่ว่า
อันนี้บ่แม่นหรอนี่บ่มีบ่จังสิ
บ่อันนี้เฮารถไถ
เออมันคนถ่ายเบิ่งยังไงนี่ มันคือกันเลยเด้ มันเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะ เหมือนกันเด้อ อันนี้อันนี้ก็บ่แม่นเนาะ ไม่ <laughs> จะรู้ได้ไงเนี่ย ถ้าคนไม่เป็นนี่มาทั้งวันจะได้สิบตัวฮอดบ่
บ่ฮอด
ใส่อีกเนาะเอามีอีกบ่ เดี๋ยวผมไปหาถุงก่อน เดี๋ยวผมไปหาถุงในรถแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาเอาปู อ่ะ เอาล่างให้พ่อมบ่ครับ
ล่างนี่ค่อยๆบ่สกปรกนี่
อ๋อ มาล่างก็ได้ ใส่ถุงให้ผมหน่อย
เอาไปเลยเนาะมาล่างก็ได้เนาะ
มาล่างก็ได้ครับเดี๋ยวเอาไปล่างเอง
เดี๋ยวค่อย
อืมเดี๋ยวจะไปทำเมนูเย็นนี้นะครับพี่น้องแกงปู แกงอีปู อืม อ่ะ มาเข้า แต่แปลกว่าเขาหารูมันจนเจอนะ เนี่ย เอาใส่ถุงมันอย่างที่เลย นี่แหละของแซ่บของแท้ขอบคุณหลายๆครับเด้อ
เออเอา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกยูทูบอยู่
เออนี่แหละ
ยูทูบเบอร์ พักก็เอือดวันนี้
ครับ เมื่อไหร่ไปหาตูนอีก
ยังว่ากับบ่ฮู้คือกัน
เขาเนี่ยอยู่อยู่เดี๋ยวมีเบอร์โทรบ่
โอ้ยเบอร์โทรมันโทรศัพท์บ่ค่อยได้พก
เออให้จังไหนล่ะสิพ่ออีก
กันบ้านน้ำแถวนี้
เดี๋ยวจดผมจะจดเบอร์โทรให้บ่ ถ้าวันไหนจะไปไปเจออะไรดีๆเงี้ยโทรมาผมนะเดี๋ยวผมจะซื้อเอา
เออ
เนาะ ถ้า
มาทางนี้ก็อีปู ก็ตายหลายคันขึ้นเทิงดอยตุ้นแห้งตายหลายครับ
ตุนเอออย่าไปดูคอหาตุนครับ
วิธีหานี่ง่ายมาก
บอกไม้ไผ่ไหม
บ่เงียบเฮานี่ ครับเกียงมาเฮานี่
ไอ้ที่ที่เขาใส่หนูนะนะ
เออ
ที่มันแต๊บนะ
เออรุ่นน้อย
เอาแล้วเอาอย่างเป็นเหยื่อไว้เหรอครับ
ๆตัวดิน
ทั่วดิน เอาไว้หน้าปากรูมันเลยบ่
มัน
ขุด
เราเจาะเป็นเป็นหูน้อยนึง
เออ ตัวไหนตัวนั้นเลยเนาะ สุดตาเสิร์ตแกแกใช้อะไรนะตะไคร้ดิ บ้องไม้ไผ่บ้องลันแล้วก็เอาตะไคร้ ปิดปากรูมันไว้
นี่แหละเสียมนี่ เป็นพันๆแต่พันโตบนนั้นนี่เฉพาะตุนนี่เออ
นี่นะ ตุนนะ โอ้เอาไปขายได้ล่ะ
สมัครกับใจพี่น้องมันนี่
ขายตามบ้านนะเนาะ
น้ำบ้านกับ
คนสั่งไว้ร้อยแล้วขายบ่อืดขายเนาะ ของปลา ตุ่นนี้ไม่ได้ผิดพรบสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับตุ่นนี้ไม่เป็นไรผมถาม เอ่อเจ้าอะไรนะพี่เอสเอ่อหัวหน้ากรมเอ่อนิติกรกรมอุทยานละเขาว่าตุ่นได้แต่ว่าอย่าไปเอาตุ่นที่มันอยู่ในเขตป่าสงวนแต่ถ้าเป็นตุ่นอยู่ตาม หัวไร่ปลายนาที่มันอยู่ตามดอยบ้านเราเนี่ยได้ไม่เป็นไรไม่ใช่เป็นป่าสงวนอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าจะได้เนาะได้กินได้กินอันนี้ละ
คันคันมานี่สังเกตเบิ่งก็เห็นนี่แค่นี้
อ่ะ
แม่นละ
คุดซุคุดซุมือมันกับบดเนาะปูนี่
บ่หมดเฮ็ดอันนี้ก็บ่หมด
อืมสุดยอดครับสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวเออขึ้นมาแล้วเจ้าพ่อรถ
ขอบคุณหลายๆครับหลายๆครับ ยูทูบเบอร์บ่
น่าจะเป็นเอิร์ธสุดซื่นด้วย เพราะว่าตามประจำ
<laughs> เออแสดงว่าเบิงอยู่นี่แหละเอ้าเป็นยังไงคือบ่มีมือถือแล้วคือเบิง
เออ
YouTube อยู่
บ่บ่ใครพก
บ่พกอ๋อแต่มีอยู่บ้านอ๋อเอาเบอร์เป็นจำเบอร์โทรได้บ่
ฮะ
จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
ว่าบ่ได้แล้วเนี่ยบ่ว่าเอง
อ๋อ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเออ
ครับครับผมโอ้ว่าดี
เออนึกว่าเป็นเอิร์ธสดชื่น <laughs> ถ้าเอิร์ธอยู่ใกล้ๆนี่คงจะมาหาแล้วเนี่ย <laughs> เอออันนี้ครัวลุงเด่นครับไปพี่น้องไปแล้วครับ ได้ละเมนูเรา คือ อยู่อยู่ต่างจังหวัดเราเนี่ยปูทะเลมันหาไกลเนาะอยู่เชียงรายครับอันนี้ ปูนาแต่ว่าปูนาที่มันสะสมพลังงานไม่เยอะมันจะมีมันอยู่เต็มท้องนะครับเราเอาไปทำเมนูกับข้าวเดี๋ยวต้องให้ยายทันรังสรรค์เมนูให้กินตอนเย็นนี้นะครับอ่ะ ยังไงก็รอที่ตามครับพี่น้อง อืม ได้มาแล้วครับปูที่เราได้มาก็เอาไปล้างให้สะอาดนะครับนี่ ปูนาแท้ๆนะครับไข่เต็มท้องมันเต็มท้องเลยครับนี่เดี๋ยวจะทันจะรังสรรค์เมนูให้เราได้ชิมกันครับพี่น้อง ปูนาแรงนี่ก็มันครับสะสมพลังงานไว้เยอะครับ มานะครับนี่พี่น้องแกะ ออกมาแล้วก็จะได้ปูที่มันมี ไขมันมีเขาเรียกว่ามันปูนะครับเต็มนี่เลยครับอันนี้นะเมนูเด็ดของเรานะครับเห็นไหมครับนี่โอ้ นี่ แบบสดๆครับแบบเป็นๆครับ นะเดี๋ยวจะทันจะมารังสรรค์ให้เมนูมาเมนูมาให้เราได้ชิมกันเย็นนี้ครับนี่พี่น้องดูโอ้นี่ครับปูนาแท้ๆปูแบบปูขุดครับนะ สุดๆเลยครับ โอ้ ครับพอได้ล้างปูเรียบร้อยแล้วก็จะเอา มันปูตรงนี้นะครับเคี่ยวเอาแต่มันก่อนแล้วก็จะเอาเอาตัวมันไปตำใช่ไหมเอาตัวไปตำเอาน้ำซุปจากเนื้อปูมาทำเป็นน้ำแกงอีกทีนะครับนี่เคี่ยวเคี่ยวไปเลยโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูครับนี่เคี่ยวเคี่ยวไปแล้วเคยกินบ่
เคย
แต่ไม่ได้กินนานมากแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว
วันนี้
ไม่ได้กินตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะ
อันนี้วันนี้วันนี้ปูเราเน้นแต่แบบไข่ไข่ครับเขาเรียกว่าอะไรมันมันมันทั้งนั้นเลย
มันมันปู
เดี๋ยวเอามันปูนี่ไม่พอนะครับจะเอาปูที่เดี๋ยวผมจะเคาะจากกระดองมันออกมาแล้วก็เอาส่วนของนี่เนื้อพวกนี้ไปตำอีกแล้วเอาน้ำจากน้ำปูพวกนี้ครับมาทำเป็นเมนูเราอีกดูครับนี่น้ำที่อยู่ในปูพวกนี้ครับจะออกมาเดี๋ยวเราจะทันจะมา
เอาเดี๋ยวเอาตัวปูนี่ไปตำจ้า
แต่ว่ากระดองไม่ตำเนาะกระดองมันแข็ง
กระดองไม่ตามไม่ตาม
อ่า
เอาแต่ตัวมัน
ชื่อว่าเมนู
อ่องปู
อองปูสูตรอีสานบ้านทุ่งนะครับแม่เดี๋ยวต่อติดตามนะครับเดี๋ยวต้องให้เชฟใหญ่เรามาเชฟใหญ่กำลังโค้งลงโค้งข้างลงโค้งข้างอยู่ในครัวอยู่ครับครับเดี๋ยวสวัสดียาทันก่อนยาทันวันนี้เชฟเชฟมาแล้วครับเชฟตัวจริง
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาตำปูให้ลุงเด่น
จ้ะ อันนี้วันนี้ปูอย่างก็ย้ายมันเป็นปูปูนาแท้เนาะ
เออ ปูหน้าแท้ลุงเด่นสิมาเอ้ออีก
ครับแล้วก็มันเยอะๆครับนี่ใหญ่ก็ตำ
ต้องตำเดี๋ยวตำเอาน้ำมัน
อืมเข้มข้นครับกินกับข้าวนะมีผมซื้อผักชีลาวมาใส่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 อย่างพองยาย
ก็ใส่แต่ผักชีลาวกับ
ต้นหอม
ต้นหอม
อืมครับกินกับข้าวเนาะมาแล้วครับพอตำได้ที่ยายก็จะใส่น้ำสะอาดเข้าไปพอน้ำสะอาดใส่เสร็จก็จะกรองยายเนาะ
ก็
กรองเอาแต่น้ำจากหม้อนี่ครับคนเหนือนี่ตำแบบนี้แหละที่ก่อนเอาไปทำน้ำปูนะอ่าแล้วก็อืมแล้วก็เคี่ยวเอาแต่ให้ให้เอาแต่น้ำจากการตำนะครับเพราะมันก็จะไหลลงอย่างนี้ยายเนาะนี่ครับนี่แล้วก็ตอนตอนเอาไปแกงนี่ใส่น้ำเพิ่มไหมยาย
บอก
เอาแบบเข้มข้นอย่างนี้เลยเนาะ
เอาเข้มข้นจังซี่
อืมนี่ครับ
แล้วต้องเคี่ยวให้มันจับตัวก่อนเด้
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวให้ยายกรองแป๊บหนึ่งครับนี่ครับนี่กรองเอาน้ำน้ำจากปูครับยายบอกจะตำสองรอบยายเนาะ
มันต้องหลอกเนื้อมัน
ผสมน้ำเข้าไปผสมนี่เดี๋ยวจะตำอีกรอบหนึ่งครับแล้วผสมน้ำอีกนิดนึงนะครับโอ้เข้มข้นเลยยายนี่เนาะนี่ครับอันนี้คือวัตถุดิบของเราครับเดี๋ยวให้ยายทำอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้น้ำจากในตัวปูออกมาแบบเข้มข้น
เนื้อมันสิได้ตำอีกเที่ยนึงเนื้อมันก็สิได้ออกมาอีก
อืมครับครับ
เนื้อมันสิแล้ว
ครับเอามาแล้วครับนะเดี๋ยวดูยายทันจะตำเตรียมของวันนะยายทันนี่ผักชีลาวเนาะต้นหอมใบไม้รักใบใบใบผักอีตูก็ใส่บ่ยาย
ใช่
นะครับตั้งกระทะแล้วนี่น้ำจากที่กันเราเอาปูไปตำครับโหได้เยอะเหมือนโอวัลตินเลยอืม <laughs> ได้เยอะอ่ามีน้ำปลาร้าแล้วก็พริกแกงยายทันใส่กระเทียม หอมแดงตะไคร้ กะปิไม่แน่สัจใจว่าใส่หรือเปล่า แล้วก็มี นี่อันนี้เป็น
ใส่น้ำปลาแดก
มันปูครับใส่น้ำปลาร้าแทนยายเนาะ
ใส่น้ำปลาแดก
อ่าวิธีทำก็ยายก็จะ เอาเอานี่ใส่เลยไหมหรือว่าเอา
ยังยังเดี๋ยวขอลวดอันนี้กัน
อ๋อ
ลวดหมูพริกใส่น้ำปลาร้ากัน
เอา พริกแกงที่ตำเองเมื่อกี้นะครับไปรวนกับน้ำปลาร้าครับ
พริกข้าว
นั่นนี่เป็นปลาร้าอีสานแท้ๆนะครับมีมีตอนอยู่ด้วยเห็นไหม
ตำนี้กัน ใส่ตำนี้กัน
เพิ่มความนัวครับ โอ้
ใส่ไปด้วย
อืมเมนูนี้หากินยากนะครับ คือคือถ้าหน้าอื่นก็อาจจะมีแต่ว่าหน้าอื่นมันจังไหนมัน ปูมันไม่มันเท่าหน้านี้หน้านี้แบบเขาแบบไปเก็บตัว แล้วก็ เวลาเมื่อกี้ไปลวกดูปูผมมีขี้มาเลยยายคือมันเป็นยังไงมัน มันจำศีลนะเนาะ
มันจะมันหนาแรงแล้วเนาะ
ครับมันจำศีลมันอยู่ลึกมากด้วย อ่า
กินเด้
อ้าวถึงเวลาก็เอาน้ำ น้ำต้มปูนะครับน้ำต้มอีปูเขานี่แหละไปลงไปรวน
มาเคี่ยว
เคี่ยวเคี่ยวเหมือนน้ำปูเลยเนาะ
เออเคี่ยวให้มันไปจับตัวเป็นนี่ก่อน
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแกงเลยเนาะ
เออบ่แกงได้
เคี่ยวก่อนครับ เพราะว่าอะไรยาย
จับให้มันเป็นตอนก่อนไหมมันจังสีนี่
อืมเดี๋ยวมันจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเป็นน้ำน้ำกับน้ำตั้งหากแล้วก็เนื้อเนื้อปูตั้งหาก
อ๋อมันจะแยกตัวกันออกมา
แยกตัวออกของ
อืมถ้าเราไปแกงเลยนี่
เออมัน
มันความเข้มข้นจะ เขาบอกบางทีเขาใส่ไข่ไหมยาย
เฮาบ่ต้องใส่ไข่ดอกเพราะว่าน้ำของเฮามันข้นอยู่
อ๋ออ๋อโอเคเอาแบบปูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อเดี๋ยวลองดูครับมันจะจับตัวมัน
เดี๋ยวมันสิจับตัว
มันจะแยกกันมาเป็นแบบไหน มานะครับนี่ครับยายทันเคี่ยวไปแป๊บหนึ่งยายเนาะมันก็จะยายลองยกช้าๆโชว์กล้องหน่อยอันนี้มันจะมันจะเซ็ตตัวกันละมันจะแยก
มันเซ็ตโต
แยกโลหะละ
แยก
<laughs> แยกตัวกันระหว่างปูกับกับน้ำนะครับอ่าจะเป็นก้อนๆละ นี่คือน้ำเคี่ยวจากปู แบบแบบเข้มข้นเข้มข้น อ่าอันนี้นี่ใส่ตอนไหนยายนี่
เดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
อ๋อนี่ใส่ตอน
เดี๋ยวถ้ามันใส่ตอนนี้มันสิ
อ่าอันนี้เดี๋ยวให้แยกแยกกันอีก
มันสิ มันสิบ่เป็นปูเหลียงมันสิบ่เป็นตอนมัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเห็นเลยเหรอมันจะเห็นชัดๆเลยเหรอว่าเป็น อ๋อ
เดี๋ยวให้เป็น
เดี๋ยวรอดูรอดูครับ นี่เดี๋ยวให้ดูครับว่าเวลาเราต้มแล้วแยกแยกสสารออกมานี่คือปูครับนี่เห็นไหมโอ้
เนื้อปู
หลายเนาะ
เนื้อปูเด้
เอาข้าวเหนียวจ้ำเนาะอืม
มันปูอยู่นี่เดี๋ยวมันปูยังใส่ที่แรกเดี๋ยวมันมัน
ไหน อ๋อมันปูยังนะยายเนาะ
มันปูยังไม่ใส่
อืม คุณพี่น้องอีกแล้วยายเนาะ ได้ทีนะครับยายก็จะใส่
ได้เสียวมันปูใส่แล้ว
โอ้นี่ขั้นตอนสำคัญครับนี่ยายใส่เลย แล้วยายบอกมันจะแยกตัวอีกทีนึงเหรออ๋อค่อยๆหยอดเลยยาย
ก็เยอะให้มันจังบ่มันบ่ค่อยแตก
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่ครับดูยายดูนี่โชว์โชว์หน่อยดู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 
แต่ขนาดมันก็จะแตกอยู่
อืมนี่ครับ นี่ดู มันปูครับมันปูนา ก็หากินยากนะช่วงนี้นะมันมันหมอแมนช่วงเนาะแต่แล้วช่วงนี้ปูมันก็มันเลยครับอย่างนาเล่บอกนั่นแหละ เดี๋ยวดู ก็เทลงไปแล้วยายก็จะ โอ้เป็นตาหน้าตาแซ่บให้ยายนี่พี่น้อง เออ วัตถุดิบจากธรรมชาติแบบอาหารแบบโบราณยายเนาะ
โบราณเลย
เออสุดยอดครับ
โดนละได้ยายก็บ่ได้เฮ็ดโดนล่ะ
นี่ อืมนี่ เดี๋ยวใส่ผักเข้าไปอีก หอมเลยแหละครับ
อ่าพ่อละบัน หอมเออเอาพริกใส่ก่อน
ครับ ฮะเอาใส่ลูกโดดด้วยเนาะยายเนาะ
ใส่ลูกโดด
นี่ตามด้วยลูกโดด โอ้ยใส่ลูกโดดพอเอาเจาะครับตามด้วยผักชีลาวแล้วก็ อ่าต้นหอม ต้นหอมนะไม่ใช่ผักชีต้นหอมนะโอ้ นี่
ที่
เดี๋ยวมีข้าวเหนียว อือกลิ่นขึ้นมาแล้วครับผักชีลาวเจอกับ ความร้อนเจอต้นหอมเข้าไปครับพี่น้องดู
เอาพร้อมใส่กันเลย
อืมผักใบใบแมงลักอีกใบผักอีตู
อีตู
ปลาทูหอม คนแล้วครับทีนี้ ก็ไม่ต้องเอาซุปเกินใหญ่เนาะซุปแบบพอดีพอดีเนาะ
เดี๋ยวผักลวกนี่ผักนี่ก็คือเอาปรุงเลย
อ่า ปรุงเสร็จก็หาข้าวเหนียวหาอะไรมากินกับข้าวได้กับแก้มอร่อยครับดู โอ้ดูครับ โอ้ยใครดูตอนสามสี่ทุ่มใครอยากกินอาหารแบบนี้นะ ดูเป็นอันเสร็จวิธีนะยายเนาะ
เสร็จแล้ว
นี่ก็นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ๋อปูสูตรยายทันครับ
โอ้
สุดสุดยอดสุดยอดพี่น้องมามาดู สมใจอยากอีหลี สมใจอยากมากมีลูกโดดด้วยนะเนี่ยตักมาใส่อย่างนี้นะครับ อืม อันนี้ไม่ต้องจ้ำเยอะคือ ของมันหายาก จิ้มหน่อยๆพอแล้วเวลากินกับข้าวเหนียวยิ่งถ้าเป็นข้าวเหนียวร้อนๆใช้ได้เลยอันนี้ลองชิมดู นี่กินแบบนี้ นี่กินไป <laughs> นี่โอ้ยเดี๋ยวสดอย่างนี้เลย อืมโหยาย สุดยอดอืม
ได้ไหม
อืม มาแม่บอกไม่เป็นไรกินได้ชิมดูก่อนอืมยายกำลังกินราดหน้ามา ทำให้ลุงเด่นชิม ปาดโท ถ้าขายน่าจะแพงอยู่เนาะยายเนาะ
แห้งแล้วก็ปู
เท่าไหร่เนี่ย มันไม่มีขายด้วยนี่เมนูเนี้ย
ไม่มีสายจริง
โอ้ ใครไปเจอก็หรือว่าใครไปหาปูเก่งๆนะครับ มีโอกาสลองไปทำดู อืม ลองมาทำดู หรือไปเจอ แต่ว่าต้องเป็นปูหน้านี่หรือเปล่ายายเนาะ
ๆปูหน้านี่
อืม
ปูนานี่มันมันมันนี่ล่ะ
อ่าเกี่ยวเขาแล้ว
ดูดูข้าวนี้ดูข้าวเหนียวนะครับ เอาคำสุดท้ายแล้วนะ
หน้าฝนมันสิบ่มีมัน
อิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอิ่มก่อนขอกินอันนั้นก่อน ค่อยกินอันนี้ นี่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม สุดยอด อืมกินแล้วมันหยุดไม่ได้เนาะ คำหนึ่ง กินแล้วมันหยุดไม่ได้ครับ เจอลูกโดดพริกขี้หนูสวนเข้าไปอีก สุดๆนี่ นี่ ที่สุดของที่สุดละของเมนูครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆเจอเมนูนี้ไปเจอปูหรือหาปูมาหรือไปเจอใน ที่ไหนสักที่ที่เจอปูลองมาทำสูตรยายทันอยู่ครับ หอมใส่ลูกโดดแซ่บ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแซ่บมากเมนูนี้